สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนเว้นอยู่นะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนนพี่น้อง วันนี้มาช่องเมืองเขานะครับหลงเว่าแต่ช่องเก่านะครับ วรพล.อีสานบ้านโนนกับนอนเว้นอยู่นะกับช่องเดียวกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเมืองเขาเขากำลังถอกพี่น้อง ไปมองบรรยากาศ
อู้น้ำขึ้นมาครอบ
ปลามันพี่น้องปลานี่ปลามัน เป็นเขาพี่น้อง เขาถอกแล้วตัวน้ำยังมีอยู่พี่น้อง ถอก
เอาเตี้ยขาวถอดก่อน
อู้น้ำโจโก้กัน
ถอดเลย
มันพี่น้องมันตายหลายปีนี้
โอ้ย
จักเขาจักหญ้าพี่น้องเอ้ยเขาพายเอาบ่ได้
มันบ่ สอบมันเลย
โอ้ยงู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  โอ้มันงูเห่าดำเนี่ย
อู้ดำทีวี
เออมันยามมันงูมาหาอยู่ มันจะย้ายของมาตัดนี่บ่
เออ
ครับพี่น้องมาเมืองเขาพี่น้อง มาเมืองข้าดอ ครับ นี่มาหานามาให้คือเก้าพี่น้อง
มันก็ได้ใส่ปุ๋ยหมา
นะครับพี่น้อง ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี บ่มีหอดเงินสิซื้อปุ๋ยหมากพี่น้อง
ก็ยางลงไปยามเลยบ่
แล้วแต่เว้นแต่กรรมเลยทีนั้น ขี่รถไปเลยก็ได้ เมื่อกี้นี่พ่องูเห่าพี่น้องเอ้ย เห่าดำ ข้าวเจ้าพี่น้องกำลังตั้งมน กำลังมนอยู่พี่น้องข้าวเจ้า งามคัก แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยปีนี้พี่น้อง ลมพัดวีวี นี่ข้าวเจ้ายังบ่ถอกแต่ว่าข้าดอถอกแล้วพี่น้อง เป็นข้าวใหญ่พี่น้อง ข้าวใหญ่ ครับน้ำยังหลายอยู่เด้พี่น้อง แบตกระเบิดอันนี้ข้าวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำยังหลายอยู่ อยู่หน้าอยู่ไห้คือเก่าพี่น้องกับรถประจำตำแหน่งนี่แหละพี่น้อง ครับรถประจำตำแหน่งนะครับมาหน้าก็มีรถประจำตำแหน่ง นะครับ เขางามอยู่ ปีนี้เขางามอยู่เขาใหญ่พี่น้องขี้ไร่เนี่ยแต่ข้าดอนะครับเป็นข้าวพาย นะครับ ครับพี่น้องนี่คือข้าวดอกกำลัง ออกห่วงพี่น้อง น้ำแต่ว่าน้ำมันยังหลายอยู่พี่น้อง ผลดีพี่น้อง เขากำลังออกห่วง ครับมาหน้ามาให้คือเก่าพี่น้องมาเมืองเขาดอมารอเมืองหน้ามื้อนี่ ครับคลิปสั้นๆมาฝากพี่ต่อน้องว่าบรรยากาศแต่ละมื้อวรพลอีสานบ้านโนนเฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาหน้าครับ มาเมืองเขาดอนะครับกำลังสิถอกพี่น้องถอกแล้วละก็ยังบ่แก่พี่น้องตอนนั้นมันเต็งให้หน้าอยู่พี่นี่ น้ำ พี่น้องโอเค พี่น้องจังได๋สิได้มาเปล่งน้ำออกแล้วบัดนี้นะครับให้มันแก่กันนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำกันพี่น้อง วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาบ่เฮ็ดหยังล่ะครับอยู่น้ำไร่น้ำนา เฮ็ดไร่หมอกไร่มันเฮ็ด นา เขากินเขานี่ล่ะ ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้คักหลายปีนี้บ่มีฮอดเงินสิซื้อปุ๋ยหมากใส่นะครับ มันบ่ตึงปานใดพี่น้อง พี่น้องเหลือตนเด้อพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อ เพราะให้ได้เงินซื้อปุ๋ยนะเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งสบายดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปมารอเมืองเขาดอนี่ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาเมืองมาชมให้ช่องวรพลอีสานบ้านโนนพี่น้อง จังได๋ก็ เหลือตูนเด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้แน่ ครับ บ่แม่นธรรมดาพี่น้องปีนี้ อัตคัดเหลือเกินพี่น้องบ่มีฮอดเงินจะซื้อปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยหมากบ่ได้ใส่ในปีนี้นะครับ เขาจะนั่นแน่พี่น้อง เขาเพิ่งถอกพี่น้อง เอาไปเลยขอมาเมืองคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสู่ขู่สุขคนนะครับ พบพ้อแต่สิ่งดีๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับร่ำรวยสู่ขู่สู่คนความเจ็บจะได้ความไข่ยามี นะครับไปใส่มาใส่ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่งสู่ขู่สู่คนสวัสดีครับ